กขแปดห้า นาสิบเจ็ดไร่ โรงสีเหมาหมดเอาไปทำข้าวพันธุ์
อ่าพี่ชื่ออะไรนะครับ
เออผม
พี่ พี่สุพจน์
สุพจน์วันเปี่ยมครับ
อ๋อครับ อันนี้เมื่อกี้นี่เกี่ยวไปทั้งหมดเนี่ยเขาเอาไป ทำข้าวปลูกหมดเลย
ครับซื้อทำก็ปลูก
ทำข้าวปลูกเลยเขาให้เกียนเท่าไหร่ครับ
ครับต้อง เกียร์ละแปดพันห้า
เกียนละแปดพันห้า
เป็นแปดพันเจ็ดนั่นแหละแต่ว่าเขา ช่วยค่ารถมา
อ๋อ
แปดพันเจ็ด
นะอ๋อครับครับครับอันนี้คือ เขาเอาไปฟาร์มข้าวพันธุ์ข้าวปลูกเลย
ครับ
นี่โรงสีเขาเอาไปทำเองหรือ
ปลูกสี่
ทำไมเขาถึงให้ให้ให้เยอะขนาดนี้ มันเอาไปทำข้าวพันธุ์
อ๋อก็ ราคาเขาปลูกจะต้องสูงกว่าข้าว
อ๋อปกติผมเห็นได้แค่เจ็ดพันเก้า
เจ็ดพันกว่าบาท
เจ็ดพันกว่าบาทเต็มที่อะนะแต่อันนี้ให้เจ็ดพันห้าเลยเฮ้ย
เม็ด แปด
แปดพัน
แปดพันเจ็ด
แปดพันห้า
อ่าแปดพันห้าขอเขาอีกสองร้อยขอให้สวยข้าวสวย
เป็นแปดพันเจ็ด
ข้าวสวยให้อีกโอ้ให้เป็นแปดพันเจ็ด
ข้าวสวย
ครับ
นี่แน่
ข้าวเราสวยไง
ยืนยันว่าสินค้าสินค้าเราดีไหมอย่างเงี้ย
ดีครับ
กิ่งทองใบหยกดีไหม
ดีครับ
เยี่ยมเลยนะเอาไปทำข้าวพันธุ์ทั้งหมดเลย โรงสีรับซื้อเองเป็นทำข้าวพันธุ์มิน่าเขาไม่ใส่ตัวเลขราคามาเพราะเขาจะขอคุยกับเราว่าจ่ายเงินเราเลย
ต้องต้องมาตกลงก่อน
ต้องมาตกลงกันก่อนว่าได้ราคาเท่าไหร่
ครับ
โอ้โหยืนยันว่าสินค้าดีรอบหน้าจะใช้อีกไหม
ก็โอเคครับสั่งมาแล้ว
เนี่ย <laughs> ต้องซื้อทั้งสามเกลือต้องหมักด้วยนะตอนนี้
ครับ
อันนี้ขนาดใช้แค่กิ่งทองใบหยกอย่างเดียวยังได้ขนาดนี้ ถ้าหมักเทนเดอร์จะขนาดไหนอีกนะโอ้เยี่ยมมากเลยครับเยี่ยมดีใจมากดีใจด้วยนะครับ
ต้องมา ครับ
กำไรไหมอย่างเงี้ย
ก็กำไร
<laughs> โอ้เยี่ยม
แต่ปุ๋ยมันไอ้ค่าน้ำมันแพงหน่อย
โอ้มันขาดทุนในค่าน้ำมันสูบน้ำเนี่ยนะ โอ้โหถ้าไม่งั้นก็รับรับเงินเน็ตๆเลย
นาสิบเจ็ดไร่พื้นที่สิบหกไร่กว่าๆที่ทำนา ขายข้าวได้สิบห้าตันกว่าได้เงินทั้งสิ้น
ปรากฏว่าใช้กิ่งทองใบหยกใช่ไหมครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นบาท
กิ่งทองใบหยกไปเท่าไหร่ครับ นี่กี่ไร่เนี่ย
สิบเจ็ดไร่ครับ
สิบเจ็ดไร่ใช้กิ่งทองใบหยกไป
ไปหยกไปยี่สิบ ยี่สิบกว่าลูกยี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่สิบกว่าลูกหว่านกี่รอบครับ
หวานสองรอบ
หว่านสองรอบนะยี่สิบกว่าลูกแล้วก็พ่นกิ่งทองไปเท่าไหร่
ก็สองขวดแล้วหมดเลย
สองขวดหมดเลยแล้วอ่าได้หมักเทนเดอร์ไหม
ไม่ได้หมัก
อ๋อนี่ขนาดใช้แค่กิ่งทองใบหยกนะ
เดี๋ยวรอบหน้า
รอบหน้าเอาเลยโอ้โห ถือว่าได้ดีเนาะข้าวก็ไม่ล้มต้นแข็ง โอ้โหรวงใหญ่ด้วย แจ๋ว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 ดีมากเลย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เดี๋ยวดูว่าได้เท่าไหร่สิบเจ็ดไร่ <laughs> โอเคโอเค
หน้านี้ถ้าได้ถ้าได้เกียร์ถือว่าเก่งมาก
เออเอ้าทำไมครับเพราะว่า
เพราะว่ามันมันร้อน
อ๋อหน้าร้อน
หน้าร้อนปลาข้าว
โอ้ถ้าใครทำได้ไร่ละเกียนถือว่าเก่ง
เก่งมาก
เก่งมาก <laughs> ส่วนใหญ่จะได้ไปถึง
ไม่ถึงแล้วครับ
อ๋อครับ
ห้าสิบถังหกสิบถัง
ครับครับครับโอเคโอเคขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ถามถามหน่อยว่าตั้งแต่ทำมา รอบนี้เป็นไงบ้างครับ
รอบนี้โอเคผมดีกว่ารอบที่แล้วเยอะเลย
เลอ
ครับผมหนึ่งใบ
โอ้
ใบสดใสใช่
ใบสด
ใช่ครับรวงแต่งดี
นะครับ ใบสด
ใช่
แล้วยืนต้นแบบแข็งแรงไม่ล้มเลย
แข็งแรง ไม่ล้ม
แล้วปกติทั้งพายุทั้งฟ้าทั้งฝน
แมลงไม่ รบกวน อยู่ได้ครับผม
แถวเขตเนี้ยล้มเป็นหน้ากองเลย
ใช่ครับผมปูเสือรอเลยครับ
แต่แต่ตอนนี้ทำไมมันไม่ล้มแปลกไหม
ที่มันไม่ล้ม
<laughs> เราเป็นรถเกี่ยวใช่ไหม
ใช่ผมรถขนส่งนี่ครับรถ
รถขนส่งเนี่ย เรารู้เลยใช่ไหมว่า อ่า นาแปลงเนี้ยได้ได้ผลผลิตดี
ดีดี
จากที่เราไปขนไปขนส่ง
ใช่ครับ ใช่ผมดีดีแน่
ถือถือที่ว่าที่นี่ดีมากอ๋อ
ดีครับผมแปลงนี้ดีมาก
แสดงว่าสินค้าของเรารู้จักลุงเขียวไหม
รู้จักครับผม
รู้จักทางไหนอ่ะ เออเยี่ยมเลย
ครับผม
เป็นแฟนคลับติดตามลุงเขียวเที่ยวทุ่ง
ใช่ครับผมไปทั่ววันนี้ได้มาเจอเขียวตัวจริงครับผม
โอ้โห นั่นแล้วดังแล้วลุงเขียวดังแล้วงั้น
ครับผมครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่
ครับผมครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ